ผ่อนรถยนต์ยังไงให้ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ต้องคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Nissan Almera นะคะ ก็จะเป็นนะคะตัว 1.2 นะทุกคนนะ ซึ่งตัวนี้นะเป็นรถปี 2019 นะ ซึ่งเป็นตัวท็อป Sportech นะคะ คันนี้ทะเบียนนี้ได้ไปเลยค่ะ ทุกคน คันนี้ผ่อน 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญาสำหรับใครที่ชอบบอกว่าพี่หนูอยากผ่อนรถแต่หนูไม่อยากผ่อนแพง อยากผ่อนรถยนต์ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์เอาคันนี้ไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยถูกกว่าเงื่อนไขดีกว่า และที่สำคัญนะ ไม่ต้องตากแดดตากฝนค่ะ พนักงานบริษัทค่ะน้องๆที่เพิ่งเริ่มงานนะคะ อยากจะได้รถที่ราคาถูกราคาไม่แรง ได้สภาพได้ body แบบนี้ค่ะ ปี 2019 และที่สำคัญคันนี้มีจอ Android กับกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ แล้วใครที่ซื้อกับเรากังวลเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์และเบรกคันนี้ทุกคนเอาไปเลยนะสำหรับโปรโมชั่นฟรีประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกนะคะนานสูงสุดถึง 2 ปีเต็มค่ะทุกคน ก็จะเป็น body แบบนี้เลยนะ ได้ body คันใหญ่แบบนี้ค่ะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีแต่บอกเลยว่าน้องไม่อืดอย่างแน่นอนค่ะ คันนี้มีรับประกันหลังการขายให้ราคาหน้าป้ายนะคะ 267,000 ค่ะ มีอะไรให้บ้าง มีประกันชั้น 1 ฟรีให้ มีจัดโอนฟรีให้ค่ะ แล้วก็มีประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกฟรีให้เข้าศูนย์บริการนิสสันคันนี้ ออกรถ 0% พนักงานบริษัทเงินเดือน 13,000 ซื้อคนเดียวจบได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมกับเลขไมล์เพียงแค่ 82,000 กิโลเมตรเท่านั้น ใครสนใจคันนี้ค่ะทุกคนค่ะ inbox มาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ